เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานแสดงสินค้าที่หลายคนรอคอยนะคะกับงาน Jewelry and Gem ASEAN Bangkok 2024 หรือว่า JGAB นะคะงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของไทย ที่จัดโดย อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และพันธมิตรอีกมากมายนะคะร่วมกันจัดขึ้นบนพื้นที่กว่า 17,000 ตารางเมตร ในระหว่างวันที่ 1-4 พฤษภาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยงานนี้นะคะถือเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ซื้อนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ค้าปลีก ผู้ค้าส่งผู้ผลิต รวมถึงนักออกแบบจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาไว้ในงานเดียว อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการนะคะ ได้รับความรู้และแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่ๆ ในเรื่องของการออกแบบและก็ผลิตเครื่องประดับให้เข้ากับยุคสมัย รวมทั้งเป็นเวทีในการสร้างเครือข่ายและก็พันธมิตรของไทยครั้งสำคัญอีกด้วยนั่นเองโดยในวันแรกของการจัดงานนะคะ ได้รับเกียรติจากนายภาสกรชัยรัตน์ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม นายมนูเหลียวไพโรจน์นะคะ ประธาน อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย ในฐานะผู้จัดงาน Jewelry and Gem ASEAN Bangkok นายสัญชัยนุ่มบุญนำนะคะ ผู้จัดการทั่วไป อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับการเปิดงานในวันนี้นะครับก็ถือว่างานนี้เนี่ยนะครับตอบรับ ผู้ซื้อจากต่างชาตินะครับมาเรียกว่าจำนวนนะครับมากกว่า 500 คนสำหรับวันแรกนะครับเป็นผู้ประกอบการที่เรานำเข้ามาเชิญเข้ามาโดยตรงนะครับโดยภาพรวมของงานนะครับในวันนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมาร่วมออกงานนะครับอยู่ที่ประมาณ 500 คูหานะครับจากประเทศทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ 15 ประเทศนะครับเราก็คาดหวังว่าจะมีผู้ซื้อนะครับโดยเฉพาะกลุ่มจากอาเซียนนะครับเข้ามาถึง จำนวนรวมกับผู้เข้าร่วมชมงานทั้งหมดมากกว่าหมื่นคนนะครับในงานนี้นะครับซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีสินค้าเป็นการแสดงนิทรรศการในเรื่องของอัญมณีและเครื่องประดับนะครับเรียกว่าครบทุกหมวดนะครับพร้อมกิจกรรมนะครับส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการได้รับนะครับเรียกของการผลักดันในเรื่องของ การดีไซน์นะครับในกิจกรรมที่มีนะครับเรื่องของ Silver นะครับบอกเล่าในเรื่องของผู้ประกอบการของไทยนะครับรวมทั้งในเรื่องของ Gem Museum นะครับเป็นเรื่องของพลอยสีที่หาได้ยากก็มีโชว์อยู่กันในงานนี้นะครับครับทุกวันจะมีกิจกรรมนะครับที่ต่อเนื่องในงานนะครับอย่างวันนี้เรามีทั้งในเรื่องของ งานสัมมนาที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของ เรียกว่า Runway Show นะครับในกลุ่มของ Silver นะครับจนไปถึงกิจกรรมให้ความรู้ในเรื่องของเวิร์กช็อปนะครับเราก็จะมีอย่างนี้นะครับทุกๆวันจนกระทั่ง ถึงวันสุดท้ายของงานคือวันที่ 4 ครับ ก็เป็นการประกวดนะครับซึ่งเราทำต่อเนื่องมานะครับเป็นการผลักดันในเรื่องของกลุ่มนักศึกษานะครับมีการนำเสนอชิ้นงานนะครับแล้วก็มาตัดสินกันในวันนี้เป็น วันสุดท้ายนะครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเรามองว่าอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับ ของอาเซียนเนี่ยมันมีความเข้มแข็งมากนะครับเราเป็นฐานการผลิตนะฮะที่สำคัญนะฮะและเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับ ผู้ซื้อในประเทศสหรัฐหรือยุโรปเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับอาเซียนมาก ทีนี้การที่ทาง อินฟอร์มา มาจัดงาน JGAB เนี่ยในกรุงเทพนี่ผมถือว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่มาทำให้อาเซียนเองเนี่ยมีความเข้มแข็งนะฮะแล้วก็เติบโตขึ้นนะในทิศทางที่เราอยากจะเห็นอาเซียนในอนาคตเป็นฮับ ของไออุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องคืองาน JGAB นี่ก็เป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สำคัญนะฮะส่วนของสมาคมการค้าอัญมณีเครื่องประดับอาเซียนเองเนี่ยเราก็มีเครือข่ายที่อยู่ในอาเซียน 10 ประเทศ แล้วก็นอกอาเซียนอีก 10 ประเทศ เราก็มีทั้ง exhibitor มีทั้ง buyer แล้วก็ visitor ที่เข้าร่วมงานนะครับ แล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมที่เป็นลักษณะของตัว business forum ที่ให้ความรู้ความเข้าใจนะฮะในเครือข่ายของผู้เข้าชมงานด้วยนะครับ ก็ถือว่ามันเป็น สมาคมอาเซียนเนี่ยกับทาง JGAB เองก็ มองว่าเป็นการจอยกันที่ค่อนข้างจะดีมากครับเข้มแข็งมากนะครับ
ทางสภาก็ต้องขอบคุณทาง อินฟอร์มา นะครับ เราสร้างความร่วมมือกัน แล้วก็ขอขอบคุณทางสสว ที่ให้งบสนับสนุนกับผู้ประกอบการในครั้งนี้ ผมคิดว่าอันนี้เป็นครั้งที่ 2 ของงาน อินฟอร์มา ในประเทศไทย เราคิดว่าทาง อินฟอร์มา เองเนี่ยเป็นบริษัท organize สำหรับ ระดับ world class ที่จะยกระดับอุตสาหกรรมให้มันได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็อยากจะฝากรัฐบาล ฝากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะว่าให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น hub Gem and Jewelry ให้ได้ ซึ่งเรามีความพร้อมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นฝีมือแรงงาน ไม่ว่าเป็นเรื่องการผลิต ไม่ว่าเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับ ขาดอย่างเดียวขาดรัฐบาลสนับสนุนในการส่งออก แล้วก็ขอกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็กระทรวงแรงงาน เพราะว่าเราอยากจะรักษาแรงงานที่วันนี้มีอยู่ 800,000 ราย เราอยากจะเพิ่มแรงงานกลับมาสู่ภาพเดิมก็คือล้านกว่าคนนะครับ แล้วส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นส่วนอุตสาหกรรมเป็น SME ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อยากจะฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยอยากช่วยให้ข่าวว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้อุตสาหกรรมเราเนี่ยสร้างความยั่งยืนนะครับ ไม่ move จากประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีค่าแรงขั้นต่ำกว่าเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นวันที่ 1 รัฐบาลจะอาจจะประกาศเรื่องอัตรา ค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีก แน่นอนหรอกครับว่าแต่ว่าแน่นอนหรอกครับว่าอุตสาหกรรมเราเนี่ยมันเลยกว่าระดับค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ พนักงานที่เข้ามาใหม่ที่ไม่มี knowledge เลย จะต้องมารับงานค่าแรงขั้นต่ำเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากรัฐบาลให้เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้เลยในเรื่องส่วนของค่าแรงนะครับ ส่วนเรื่องของฝีมือเนี่ยตอนนี้หรือเครื่องอุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทันกันหมดนะครับ เพราะว่ามีความล้ำทันสมัยเท่ากันเทียบเทียมเท่ากันหมดอยู่แล้วนะครับ อยากจะฝากตรงนี้ว่าทำอย่างไรให้ประเทศเราเนี่ยเป็น Hub and Century ของโลกให้ได้
งาน JGAB นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับจนกระทั่งถึงวัน ที่ 4 นะครับพฤษภานะครับก็อยากจะเรียนเชิญผู้การทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมชมในงานนี้นะครับเข้ามาดูสินค้านะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาอัปเดตเทรนด์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการผลิตนะครับช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือผลักดันให้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยนะครับกลับมานะครับคึกคักอีกครั้งนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยครับวันที่ 1-4 พฤษภาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานนะคะและร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของการจัดงานได้เลยนะคะ